มาแล้วไฟท้ายสีใหม่นะครับของ Ranger ตัวใหม่สีดำ แต่เป็นทรงเดิมนะครับอันนี้คือเป็นไฟหรี่ ต่อไปเรามาดูไฟเลี้ยวอันนี้เป็นไฟเลี้ยวเราเป็นสีใหม่เลยอันนี้สีใหม่อันนี้ก็เป็นไฟถอย จะเป็นไฟจุดทรงเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแต่เป็นไฟสีดำ อันนี้เป็นไฟหรี่บาร์ข้างบน อันนี้คือไฟเบรก เป็นสีตัวใหม่เลยนะ ใส่ได้ทั้ง XL XLT Wildtrak Raptor ใส่ได้หมดเลย ปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องแปลง เสียบได้เลย เป็นแบบนี้นะครับเนี่ยอันนี้ตอนไม่เปิดไฟนะสีจะเป็นแบบนี้ สีดำงานสวยงามเลยครับ สนใจก็ ทักไลน์ทัก Facebook ทักใน TikTok ได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางเพจของร้านด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับงานสวยๆมากครับขอบคุณครับ